สวัสดีครับ ผมชื่อวิทย์ เมื่อผมคิด ผมก็รู้สึกตื่นเต้นเลยทันที ตลอดเวลาที่ผมได้ห่างจากบ้านมา2 ปี ผมก็ได้ใช้เวลาวันหยุดในการพักผ่อน ไปเที่ยวที่อื่นมากกว่าครับ เพราะผมก็อยากจะเที่ยวให้เต็มอิ่ม ก่อนจะได้กลับบ้านของตัวเอง ไปอยู่กับครอบครัว อยู่กับคนที่เรารัก ส่วนตัวของผมแล้วมีอายุ 22 ปีครับ ได้ผ่านการคัดเลือกทหาร ไปเป็นที่เรียบร้อย ผมติดทหารครับ และก็พ้นจากการเป็นทหารแล้วด้วยเช่นกัน จากนั้นผมก็ตั้งใจว่าจะกลับบ้าน ไปหาครอบครัวของผมนั่นเอง ในช่วงเวลานั้นผมดีใจมากๆ ที่จะได้กลับบ้านของตัวเองสักทีหนึ่ง ไปหาแม่หาคนที่ผมรักสักที หลังจากที่ผมขาดช่วงในการใช้ชีวิตอยู่ในบ้าน ที่ได้ใช้แบบอย่างอิสระไปอยู่หลายบทบาท ผมทันทีที่ได้รู้ว่าได้กลับบ้าน ผมก็ดีใจและตั้งใจว่าจะกลับบ้านครั้งนี้ จะมีเรื่องมาเซอร์ไพรส์แม่ของผมอยู่หลายเรื่อง คนที่ผมรักกำลังรออยู่ที่บ้าน ผมคิดว่าแม่ของผมตอนนี้คงจะสบายดีและมีความสุขมาก เมื่อได้รู้ข่าวว่าผมจะได้กลับบ้าน แต่ผมขอเลือกที่จะไม่บอกแม่ก่อนดีกว่านะครับ เพราะผมตั้งใจว่า ผมจะกลับไปเซอร์ไพรส์แม่ และมีอีกตั้งมากมายที่ผมอยากจะเซอร์ไพรส์แม่ด้วยครับ ตอนนี้ผมคิดถึงแม่มากๆเลยนะครับ และอยากจะกอดแม่มากเลยในตอนนี้ ผมอยากจะเห็นหน้าแม่ว่าแม่ของผมนั้นยังสวยเหมือนเดิมหรือเปล่า ตั้งแต่ผมติดทหารไป ผมก็ปล่อยให้แม่ของผมอยู่บ้านรอผมกลับมาตลอด ส่วนพ่อของผมท่านก็ได้มีเมียใหม่ไปแล้วครับ พ่อกับแม่ของผมได้เลิกลากันก่อนที่ผมจะไปติดทหารซะอีก มันคงไม่ใช่เรื่องแปลกใช่ไหมล่ะครับ ที่พ่อกับแม่ได้เลิกลากัน ซึ่งผมเองก็ไม่สามารถตอบให้ทุกคนรู้ได้หรอกนะครับ ว่าเลิกกันเพราะสาเหตุอะไร แต่ก็ไม่เป็นอะไร เพราะผมเองก็เข้าใจทุกอย่างที่เกี่ยวกับพ่อกับแม่ผม ถึงแม้ว่าผมจะเป็นลูกชายคนเดียวของครอบครัวก็ตามแต่ แต่ผมก็จะขอเลือกที่จะอยู่กับแม่ตัวเองจะดีกว่า เพราะเห็นว่าแม่นั้นเป็นสุภาพสตรี ที่ดูอ่อนแอมากกว่าพ่อของผมนั่นเองล่ะครับ ทั้งในเรื่องของสุขภาพทางจิตใจ และเรื่องของสุขภาพทางร่างกาย แม่เป็นผู้หญิงที่น่าเป็นห่วง มากที่สุดเลยนะครับ เท่าที่ผมรู้มา แม่ของผม อ่อนแอในเรื่องของทางสุขภาพจิตใจมากกว่าครับ ทางเรื่องสุขภาพร่างกายของแม่ของผม แข็งแรงดีครับ ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ การกลับบ้านมาครั้งนี้ ผมมีเรื่องอยากจะเซอร์ไพรส์แม่หลายอย่างมากครับ จากที่ผมไม่ได้กลับบ้านมานานถึง2 ปีเต็ม แม่จะรู้ไหมนะครับว่าผมคิดถึงแม่มากแค่ไหน และอยากจะกอดแม่มากที่สุดเลยครับ ในตอนนี้ แค่ผมคิดผมก็ตื่นเต้น ขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อผมมาถึงบ้าน บ้านที่แม่ผมเคยอยู่เป็นประจำและรอคอยผมกลับมา อยู่แล้วมีแต่ความสุข บ้านหลังเล็กๆกระทัดรัด เป็นบ้าน2 ชั้น ก่อสร้างจากปูนล้วนๆ มี2 ห้องนอน2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว และก็ห้องรับแขก ทางเข้าภายในบ้าน บ้านของผม แม่ผมทาเป็นสีขาวทูโทนเหลืองอ่อน บริเวณรอบบ้าน ก็ตามสภาพ ที่มีมุมสวยบ้าง และมีมุมไม่สวยบ้างเป็นปกติดีครับ บ้านหลังนี้ผมเคยอยู่กับครอบครัว อย่างพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างมีความสุขมาก่อนครับ พอถึงวันนี้แล้ว คงเหลือแต่ผมกับแม่เท่านั้นที่ได้อยู่ในบ้านหลังนี้ ผมตั้งใจก้าวเดินเข้าไปภายในบ้าน ของตัวเอง เพื่อที่จะกลับเข้ามาอยู่ใหม่อีกครั้ง แม่ครับ แม่ ผมกลับมาแล้วครับ ผมพูดไม่ดังสักเท่าไหร่ คงไม่แปลกที่แม่จะไม่ได้ยินเสียงผมพูดขึ้น แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถึงแม้ว่าแม่จะไม่ได้ยินเสียงของผมก็ตาม หรือจะไม่ได้อยู่ที่บ้านแล้วก็ตาม ผมก็ต้องตามหาแม่อยู่ดีครับ แม่คงจะอยู่แถวๆนี้มั้ง ผมวางกระเป๋าเป้ไว้บนโซฟาแบบง่ายๆ ตามสายตาของผมมองดู ผมกวาดไปดู รอบๆภายในบริเวณบ้าน บรรยากาศภายในบ้านดูเงียบสงบมากครับ ผมเองก็รู้สึกแปลกๆ อะไรบางอย่างเหมือนบอกไม่ถูก เมื่อผมค่อยๆเดินไปสำรวจภายในบริเวณบ้าน ทีละมุมทีละมุม ผมก็อดที่จะเรียกแม่ซ้ำอีกไม่ได้ครับ แม่ครับ แม่ครับ แม่ ผมเรียกแม่อยู่ในระหว่างที่ตัวเองกำลังจะเดินต่อไปเข้าไปที่ห้องครัว ซึ่งเป็นห้องครัวที่เล็กๆ ขนาดพอน่าอยู่ ผมกำลังเดินตรงไป แม่อยู่ข้างในนี้แหละ ได้ยินแล้ว แม่กำลังทำกับข้าว รอหนูอยู่นะ แม่มาอยู่นี่เองเหรอครับ ผมดีใจที่สุดเลยนะครับแม่ ผมคิดถึงแม่มากที่สุดเลยครับ แม่ก็ดีใจและคิดถึงลูกเหมือนกันนะ เมื่อผมมองแม่ดูจากทางด้านหลังในระหว่างที่แม่กำลังยืนทำกับข้าวรอผมอยู่นั้น แม่ของผมดูผิดหูผิดตาผมไปจริงๆแม่ผมดูอวบอึมขึ้น มากเลยครับ คงเป็นเพราะว่าแม่อยู่บ้าน อย่างสุขสบาย และกินข้าวได้อร่อย แม่เลยมีหุ่นอวบอึมขึ้นมาอยู่แบบนี้ ผมยิ้มแย้มหน้าตาละลื่นขึ้นมาเลยทันที ด้วยความที่ผมคิดถึงแม่มานานแสนนานแล้วครับ แม่ดูหุ่นอวบอึมมากๆจนผมอดใจที่จะกอดแม่ไม่ได้เมื่อผมมองแม่จากทางด้านหลัง แม่ผมคิดถึงแม่มากจังเลยนะครับผมขอกอดแม่หน่อยนะครับแม่ เอ๊ะลูกชายคนนี้ มาก็กอดแม่หอมแม่เลย เอ๊ะแม่ครับเท่าที่ผมจำได้เมื่อก่อนแม่ ไม่ได้หุ่นแบบนี้นะครับ ก่อนที่ผมจะไปทหารแม่เนี่ยหุ่นดีมากเลยนะครับแม่แต่พอผมกลับมาครั้งนี้ และดูเหมือนว่าหนังท้องแม่จะมีพุงยื่นออกมา เหมือนกับอย่างแม่ ในระหว่างนั้นแม่ก็รีบหันหน้ามาหาผมเลยทันที ในตอนนั้นผมถึงกับพูดไม่ออกเลยทีเดียวเมื่อได้ยินว่าแม่ท้องซึ่งกำลังจะเกิดมาเป็นน้องของผมในเร็วๆนี้ผมแทบจะหายใจไม่ออก ผมรู้สึกแน่นอกมากๆครับมันจุกไปหมด วันนี้ ผมดูเหมือนจะผิดหวังมากๆเมื่อรู้ว่าแม่ของผมมีท้องตอนอายุ 43 ปี ผมไม่รู้ว่าผมจะดีใจหรือจะเสียใจดีครับ เมื่อได้ยินว่าแม่มีท้องตอนอายุ 43 ปี เพราะผมเข้าใจดีว่าผู้หญิงที่มีลูกในวัยอายุ 40 ขึ้นไปอาจทำให้เด็กในท้อง จะไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่ ด้วยฮอร์โมนของผู้หญิงนั้นเปลี่ยนไป แต่ด้วยความรู้สึกของผมตอนนี้ผมรู้สึกไม่ค่อยจะดีเลยสักเท่าไหร่ครับ คงอาจเป็นเพราะว่าผมยังรับไม่ได้ในเรื่องที่แม่แอบมีคนอื่นเข้ามาอยู่ด้วยจนทำให้แม่ผมพลาดท้องขึ้นมาในที่สุดครับ สิ่งที่ผมตั้งใจอยากจะนำมาเซอร์ไพรส์แม่ตอนนี้ผมลืมมันไปหมดแล้วครับ เมื่อเห็นว่าแม่ของผมนั้น ท้องเซอร์ไพรส์ผมซะก่อน ในขณะนั้นแม่ของผมมองดูหน้าผม เหมือนทำท่าจะกอดผมกลับด้วยซ้ำไป คงจะเป็นห่วงถึงความรู้สึกของผม มาโดยตลอดเช่นกัน และดูเหมือนว่าแม่ก็จะมีน้ำตาออกมาด้วยกับผมเช่นกัน ในที่สุดแม่ก็ร้องไห้ออกมาจนได้ครับ เพราะแม่คงจะรู้สึก ผิดอยู่ไม่น้อย วิทย์แม่ขอโทษแม่ผิดไปแล้วนะลูกให้อภัยแม่นะ ผมหันกลับมามองหน้าแม่อีกครั้งหนึ่ง จากที่ได้ยินว่าแม่ ขอโทษผม ผมเองก็รู้สึกไม่ดีเช่นกันครับ แม่ไม่ต้องขอโทษผมหรอกนะครับ ผมผิดเองที่ออกจากบ้านตั้ง2 ปี และไม่ได้กลับมาหาแม่เลย ผมไม่ให้โอกาสตัวเองมาอยู่ดูแลแม่ในช่วงตอนนั้น ยกโทษให้ผมเถอะนะครับแม่ ตอนนั้นผมได้แต่โทษตัวเอง ผมรู้สึกสงสารแม่แล้วก็น้องมากเลยครับ แม่ของผมคงไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา ผมเข้าโอบกอดแม่อีกครั้ง พวกเราสองคนแม่ลูกปลอบใจซึ่งกันและกัน ก่อนที่ผมจะทำกับข้าวต่อมือจากแม่ในห้องครัวเล็กๆครับ แม่หยุดทำกับข้าวเถอะนะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นคนทำกับข้าวให้แม่กิน ดีกว่านะครับ ตอนนี้แม่คงจะเหนื่อยมากแล้ว ผมว่าแม่ไปนั่งพักก่อนจะดีกว่านะครับแม่ ต่อจากนี้ไปผมจะเป็นคนอยู่เคียงข้างแม่เอง และจะเป็นคนดูแลแม่ กับน้องเองครับ แม่ไม่ต้องเหนื่อยและไม่ต้องลำบากอีกต่อไปแล้วนะครับแม่ ผมขอสัญญาว่าผมจะดูแลแม่และก็น้องให้ดีที่สุดนะครับแม่ พอแม่ได้ยินผมพูดอย่างนั้น แม่ก็พยักหน้าให้กับผมเบาๆ หลังจากนั้นผมก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับแม่อย่างมีความสุขมาโดยตลอด